จ๊ะเอ๋เด็กๆ มาเร็ว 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 อันนี้มีตับพร้อมเด้นี่ แซ่บกว่าเก่าเด้ พันธุ์นี้นะอยู่ได้หมดคืน พันธุ์ใหญ่อยู่ เอ้า <laughs> คือคาบหนี มาแม่ เร็วๆ มาแม่ กิน อย่ามายุ่งกับกล้อง สิมาเล่นหยัง สิมาเลียปากเลียคางอย่างเดียว มาแม่ มาแม่ แหย่ดากมันก่อนนะ ไสล่ะ มาแม่ โอ้ย หนีไปข้างในละ โอ้ย หยอกกันอยู่ข้างในพุ้นนะ มาแม่ หยัง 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 คือดื้อแท้ <laughs> ท้องบ่บกง่ายหรอกมึง หิวยามใดก็มากิน กินเร็วๆ มาอีกแล้ว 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 มาหยัง ไสล่ะ อ๋อ มากินน้ำ หนีไปข้างในแล้ว